สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้วันศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2023 พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะใคร่ครวญร่วมกันอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 31 ข้อที่ 8 กล่าวว่า ผู้ที่เสด็จไปข้างหน้าท่านคือพระยาเวห์ พระองค์สถิตอยู่กับท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย ท่านโมเสสได้กล่าวพระวจนะตอนนี้ ในตอนที่ท่านเอง กล่าวแก่คนอิสราเอล ว่าตอนนี้ท่านมีอายุ 120 ปีแล้ว และพระเจ้าบอกกับเขาว่าเขาจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป เพราะว่าพระเจ้าจะนำ คนอิสราเอลไป และ พระเจ้าจะให้ ผู้นำอีกคนหนึ่งก็คือโยชูวาที่จะเป็นคนมานำต่อ แล้ว โมเสสได้บอกกับคนอิสราเอลว่าพระเจ้าจะนำเขา ต่อไปเหมือนอย่างที่เคยนำโมเสสมาและนำคนอิสราเอลไปด้วยกัน โมเสสจึงบอกกับคนอิสราเอลในบทที่ 31 ข้อที่ 6 บอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรือครั่นคร้ามเลยเพราะผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย จากนั้นท่านก็เรียกโยชูวาเข้ามา และให้ยืนอยู่ต่อหน้าคนอิสราเอลทั้งหมด แล้วก็บอกกับโยชูวาว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะว่าโยชูวา จะต้องนำชนชาตินี้เข้าไปในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ แล้วก็จะไปยึดครองแผ่นดินนั้น และในข้อที่ 8 ก็บอกว่าผู้ที่เสด็จไปข้างหน้าท่านคือพระยาเวห์ พระองค์สถิตอยู่กับท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน อย่ากลัวอย่าขยาดเลย ท่านโมเสส มีประสบการณ์ในการที่รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เสด็จไปข้างหน้าชีวิตของท่าน ท่านจึงได้ให้กำลังใจและให้ความมั่นใจ และพระสัญญาของพระเจ้าที่เคยนำโมเสสมาแล้วอย่างไร ก็ให้โยชูวาเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไป ท่านโมเสสตอนนี้อายุ 120 ปี ท่านรู้ว่า หมดเวลาของท่านในการที่จะนำแล้ว ตลอด 120 ปีที่ผ่านมา 40 ปีแรก ที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์ จากนั้น 40 ปีที่2 ก็อยู่ที่แผ่นดินมีเดียน 40 ปีที่ 3 ก็นำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์เดินทางในถิ่นทุรกันดาร เวลาของท่านหมดแล้ว แต่ประสบการณ์ของท่านที่ได้ผ่านมาที่ได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้นำท่าน เป็นพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ทั้งกับคนอิสราเอล ทั้งกับทุกสถานการณ์ และท่านก็ยืนยันให้โยชูวารู้ว่าพระเจ้าจะนำโยชูวาต่อไป ฉะนั้นการที่เราเองมีประสบการณ์ในที่เรา ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง และรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เสด็จไปข้างหน้าเรา ตรงนี้สำคัญมาก บางครั้งเรามักจะเอาตัวเราเป็นที่หนึ่งหรือตัวเรานำหน้าก่อน และให้พระเจ้าอยู่ข้างหลัง ก็จะทำให้เราไม่เข้าใจไม่มั่นใจ ในการเดินไป เพราะว่าบางครั้งเราวางตำแหน่งผิด เราเอาตำแหน่งของตัวเราไปอยู่ด้านหน้า แต่ให้พระเจ้าอยู่ด้านหลัง แต่โมเสสมีประสบการณ์ในพระเจ้ามาอย่างมากมาย ท่านพูดอย่างชัดเจนว่าผู้ที่เสด็จไปข้างหน้านั้นก็คือพระยาเวห์พระเจ้าของเรา แต่เมื่อพระองค์เสด็จไปนั้น พระองค์ไม่ได้เสด็จไปเลย แต่พระองค์สถิตอยู่กับเรา พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลวหรือทอดทิ้งเรา เพราะฉะนั้นขอให้เรามั่นใจ ที่จะไม่กลัวและอย่าขยาดเลย ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าพวกเรามีประสบการณ์ของการที่บางครั้งเราให้พระเจ้า เป็นที่หนึ่ง และเราเองมีประสบการณ์นั้นที่ชื่นชมยินดี แต่ในบางประสบการณ์บางทีเราเองมีความรู้สึกว่าเราอยากจะตัดสินใจ ด้วยความคิดด้วยความ รอบรู้ด้วยความสามารถของเรา ซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องเรียนรู้ ในความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จ แต่เราต้องระลึกอยู่เสมอ นะคะ แผนงานของเราที่เรามี บางครั้งก็จำกัด ความรอบรู้ของเราก็จำกัด ความเข้าใจของเราก็จำกัด แต่ว่า พระเจ้าผู้ทรงนำในสมัยของท่านโมเสส ด้วยเสาเมฆ ในตอน กลางวันและด้วยเสาไฟในตอนกลางคืนอย่างไร การทรงนำของพระเจ้าในปัจจุบันนี้ในชีวิตของเรา พระองค์ก็ยังทรงนำเราต่อไป ขอเพียงที่เราเอง มองไป มุ่งไป ที่พระองค์ ว่าพระองค์กำลังนำเราอยู่ เพราะพระเจ้าจะ ประคอง พระเจ้าจะดูแลเราทั้งหลายที่เป็นลูกหลานของพระองค์ พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา นะ โมเสสหนุนใจโยชัวว่าอย่าได้กลัวและอย่าขยาดเลย ความกลัวจะทำให้เราท้อง่าย ความกลัวทำให้เราเข็ดขยาดไม่กล้าที่จะ เข้าใกล้ในสิ่งเหล่านั้นอีก แต่ว่าในการเป็นลูกของพระเจ้า เราจะให้ความกลัวมาครอบงำชีวิตของเราตลอดไปก็ไม่ได้เพราะความกลัวทำให้เราไม่กล้าที่จะเดินหน้า ความกลัวไม่กล้าทำให้เราสู้ต่อกับอุปสรรคบางอย่าง ความกลัวทำให้เราเองไม่มีใจที่จะ วางใจในพระเจ้าซึ่งสิ่งนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่อันตราย ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราทั้งหลายมั่นใจเสมอ ให้เราท่องประโยคนี้ไว้เลยว่าผู้ที่เสด็จไปข้างหน้าท่านคือพระยาเวห์พระองค์สถิตอยู่กับท่านพระองค์ไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ตลอดวันนี้ ในทุกๆสถานการณ์ในทุกแผนงาน ทุกความคิด ทุกการที่การกระทำของเรานั้น มีพระเจ้าเป็นผู้นำหน้าเราค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ได้หนุนใจเราได้ชูใจเราได้เชิญชวนเราได้ท้าทายเรา ในการที่เราจะดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นที่หนึ่งของชีวิตของเรา ยิ่งเราให้พระองค์เป็นที่หนึ่งเท่าไหร่ ความมั่นใจในพระองค์ ความมั่นใจในการทรงสถิตของพระองค์ ความมั่นใจในการทรงนำของพระองค์จะเกิดมากขึ้นในชีวิตของเราเท่านั้น ขอบคุณพระองค์ที่รักเราที่ไม่ทอดทิ้งเรา ที่ยังทรงเมตตาเราอยู่เสมอขอบคุณสำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน